เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มันคือช่องรีวิว toys CM นะครับ วันนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับ หลายๆคลิปเนี่ยก็เป็นครั้งแรกและในชีวิตของผมด้วยนะครับ ที่เคยที่เป็นแบบว่าเลโก้เซตแพ็คอย่างนี้นะครับ นี่เป็น8กล่องนะครับ1กล่องก็จะมี3ตัวเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวทั้งหมดนะครับ เราจะมารีวิวทีละกล่องก็8วันไปเลยนะครับผม นี่ ให้ดูกล่องแรกนะแค่กล่องแรกก็สไปเดอร์แมน3ตัวแล้วนะครับ เป็นสไปเดอร์แมนของโทบี้ที่เป็นเวนอมนะครับแล้วก็จะเป็นสไปเดอร์แมนชุด Far From Home ก็เป็นชุดอะไรสักอย่างนะครับ ต่อไป เป็น มิสเตอร์ริโอแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นสไปเดอร์แมนเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็บอกเป็นเวอร์ชันแอนดรู มีกล่องนี้ครับ กล่องที่3เป็นนิกฟิวรี่แล้วก็มีใครสักอย่าง ใครไม่รู้ แล้วก็เป็นชุดไอรอนสไปเดอร์นะครับ ต่อไปก็เป็น กล่องที่4นะครับ เป็นชุด ธรรมดานะครับ ชุด ใช่หรือเปล่า แล้วก็ชุดในหนังนะครับทั่วๆไปนี่ นะครับนี่ก็คือ4กล่อง โอ้ให้มันดูไม่หมดจริงๆนะเนี่ย บางทีมันก็มีตัวซ้ำนะแต่ตัวซ้ำก็ไม่ได้เหมือนตัวซ้ำนะ นะไปดูแถวแรก นี่ ผมมีกลุ่มขายของนะก็ใครที่อยากไปอุดหนุนนะฮะก็ไปซื้อกันได้นะครับ ชื่อเพจว่ากลุ่มขายซื้อขายเลโก้แท้ราคาถูกนะครับ นี่ มีแซนแมนด้วยนะครับ แต่ทำไมแซนแมนเหมือนซอมบี้เลยอ่ะ ดูหน้าแซนแมนสิ นี่ก็จะน่าจะเป็นอันนั้นปะ เขาชื่ออะไรนะ ผมขออนุญาตนึกก่อนแป๊บนึง ชื่ออะไรนะ อันนั้นที่มันโผล่มาใน Far From Home เอ้ย Homecoming อะ เอาว่าก็ช่างมันกันเนาะนี่ ต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดเวอร์ชันอันนั้นปะ เวอร์ชันทอมเอ้ยโทบี้แม็กไว อันนี้ก็เป็นในหนังแอนิเมชัน ออกโตปัสด้วย นะครับข้างหลังโว้ว ข้างหลังมันก็เหมือนกันหมดนะเนาะนี่ก็ให้ดูนะเป็นภาพรวมเนาะ ผมตามจริงเขาขาย300กว่าบาทนะผมก็ไป เขาลดให้นะเหลือ180ก็เป็นร้านเดิมนะเขามาเสาร์อาทิตย์นะใครอยากไปอุดหนุนก็ไปอุดหนุนได้นะครับที่โกสุมนะครับแถวในเมืองนะครับ โอเค ครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกล่อง อันนี้อันไหนก่อนดีครับ กล่องแรกเลยกล่องแรกก็อันนี้แหละนะครับนี่อันนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันนี่นะครับมานะครับกล่องแรกก็เป็นสีแดงนะครับ Spider Hero นะฮะ นี่ โอ้โหมีโลงศพด้วย นะครับนี่ครับก็จะเป็น3ตัวนะครับ ข้างหลังกล้องก็เป็นเหมือนเดิมนะครับนี่ข้างบน ด้านข้าง แล้วเรามาแกะกันเลยนะอย่ารอช้าอันนี้ก็ด้านข้างข้างนี้ ด้านบน นะครับมาแกะกัน นี่เป็นเบอร์5นะครับอ้าวกล่องเบอร์5เหรอเนี่ย นี่นะครับ ภายในกล่องมีประมาณนี้นี่มาแกะกันเลย ว่ามันจะได้3ตัวจริงไหมอ่ะโหมาแล้วนะนั่นก็คือใยแล้วก็เป็นเหมือนตะข่ายครับที่ ติดเวลาสไปเดอร์แมนจะล่อนนะครับเห็นไหมเห็นไหม มี2อันนะครับแถมมาให้2อัน อันนี้คืออะไรครับ อ๋ออันนี้เป็นคู่มือนะครับของทั้ง3ตัวเลยอ้าว มันคือเวนอมเหรอเนี่ย มันคือคาเนตนะครับทุกคน แต่ในกล่องอันนี้เป็นไงเรามาดูกันดีกว่า อ้าว มันคือคาเนตนะครับผมไม่ใช่สไปเดอร์แมนไม่เป็นไรหรอกนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น เป็นเลโก้จีนนะครับผมดูจากลายสกรีนนะครับ โอเค แกะก็ไว้ในนี้แหละ ทิ้งไปเลยนะครับ นี่ ดูตาเขาสิ โอ้เป็นแผลด้วยนะครับเนี่ย บังไว้แล้วกัน เป็นชุดของ Far From Home นะครับผม ต่อยังไงวะ ขนาดต่อแค่นี้ยังลืมนะฮะจะไปรอดได้ไง <coughs> โอ้มันใส่เกงในเลยนะฮะสไปเดอร์แมนเรา แคปต่อไป โอเคเดี๋ยวเราว้าไปตอน ที่ต่อเสร็จกันเลยนะครับ มันจะได้ทุกคนจะได้ไม่ต้องรอช้านะ <coughs> ไปต่อกันนะฮะเราก็ได้ทำการต่อเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ตะข่ายกันเลยนะ มันใส่ยังไงไม่รู้ นี่ ขอดูก่อน ถ้าแบบไม่เป็นไรหรอกเนาะนี่ก็จะเป็นคาเนตแบบนี้เลยนะครับ คาเนตเป็นแบบว่า minifigure นะครับเป็น big fig ผมก็มีแล้วฮะให้ดูเปรียบเทียบกันไม่ big fig ข้างหลัง <coughs> ก็จะมีใยแถมมาให้ด้วยนะครับนี่ มาดูชุดของโทบี้กัน เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ นี่ดูตาสัญลักษณ์แมงมุมเขานะครับ โอเคใยของเขาตามจริงเป็นสีดำเนาะใยตามจริงมันแถมมาให้กับตัวนี้นะเป็นชุด Far From Home นะครับ นี่ ก็สามารถเอาไปติดกับ พวกบ้านพวกตึกอ่ะนี่นะครับ อย่างเช่นร้านโค้กเนี่ยก็ปล่อยใยปุ๊บแล้วก็เอาไปติดกันได้ นะครับมันเป็นหนึ่งบล็อกนี่เอาไปติดกันได้นะ แล้วก็โป๊ ปึ๊บประมาณนี้ นี่ทำการเล่นให้ดูนะครับแต่ ต้องเล่นระมัดระวังนะเพราะว่ามันขาดง่ายมากเลยนะครับผมเคยได้มาแล้วมันก็ขาดง่ายมากเลยนะครับ โอเค ต้องเล่นแบบค่อยๆเห็นไหมเริ่มงอแล้วนะ ดูดิ พยายามเล่นค่อยๆนะครับ ที่พูดเบาๆนี่มันเสียวมากเลยนะจ๊ะ นี่ ซิลิโก้หนึ่งตัว เอ้ยหนึ่งกล่องมี3ตัว ชุดสไปเดอร์แมนเวอร์ชันทอมฮอลแลนด์ชุดสไปเดอร์แมนเป็นแบบเวนอมนะฮะเวอร์ชันโทบี้แม็กไกวร์อันนี้เป็นคาร์เนจนะครับ ในหนังเวนอม นี่แต่มันก็แต่จริงก็ไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงก็ตัวเดียวนะครับไม่เป็นไรหรอก เอ้ครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่ออะไรนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ